ได้นะครับ
อ่ะก่อนได้
ครับผม ก็ซีรีส์ The Ocean Eyes ตอนนี้ก็ถ่ายทำมาใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมก็ต้องบอกว่าหุยหนักมากๆจริงๆเพราะว่ามี location ต่างจังหวัดด้วย มีการที่ต้องแบบถ่ายทำกับสัตว์ด้วยแอนิเมชันต่างๆด้วยครับผมก็เลยค่อนข้างยากมากๆเลยครับ
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ก็น่าจะ เจ็ดสิบแปดสิบ แล้วครับใกล้ๆแล้วใกล้เสร็จแล้วครับ
เออการถ่ายทำเป็นไงพี่มิวราบรื่นหรือมันเจออะไรยังไงบ้างไหมครับ
ต้องบอกว่าเหมือนทุกกองถ่ายอะผมรู้สึกว่ามันมีมีปัญหาอยู่แล้วแหละครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราแก้ปัญหายังไงได้มากกว่าครับผมก็ อาจจะ late นิดนึงละกัน late นิดนึงแต่ว่าด้วยความที่เราต้องการงานที่คุณภาพมากๆก็เลยรู้สึกว่ายอม late ไปบางบางซีนที่เรารู้สึกว่าถ่ายมายังไม่โอเคนะก็มีการถ่ายทำใหม่ด้วยครับผมทำให้เวลาจะ
อืม
late ขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อย่างอย่างตัวพี่มิวก็เหมือนได้ไปถ่ายทำแล้วแบบเออหุ่นหลายคนก็แบบโฟโฟกัสหุ่นของเรา
อืมครับ
เออกับเรื่องนี้มันต้องฟิตต้องอะไรขนาดไหนโชว์เยอะหรืออะไรเงี้ยไหมครับ
อ๋อต้องบอกว่าเรื่องนี้คือค่อนข้างใหม่มากครับเพราะว่าปกติเราก็จะเล่นแบบพวกสาย rom-com มาสายดราม่ามาแต่อันนี้มันจะเป็นแบบเหมือนเป็นตัวละครที่ต้องก้าวข้ามผ่านชีวิตของตัวเองแล้วก็เป็น expert ทางด้านการ เขาเรียกว่ารักษาสัตว์ทะเลด้วยครับผมก็เลยมีอะไรที่ต้องเราต้องวิจัยเพิ่มมากขึ้นต้อง research เพิ่มมากขึ้นต้องคอยปรึกษาสัตวแพทย์ด้วยต
อืม้
องคอยปรึกษา aquarist ด้วยว่าการทำงานกับสัตว์แต่ละอย่างเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะ ตัวเคสต่างๆที่ใส่เข้ามาในเรื่องได้เนี่ยเป็นเคสอะไรบ้างครับผม
อืม
ต้อง research เยอะมาก
เราก็มีการไปลงไปเรียนอะไรเพิ่มเติมพิเศษไหมพี่มิว
ใช่ก็มีแบบเรียนดำน้ำเพราะว่ามันจะมีซีนดำน้ำที่อยู่ในเรื่องด้วยครับแล้วก็ถ่ายทำยากมากๆเพราะว่าอ่ะด้วยด้วยความที่น้ำก็หนาวมากๆด้วยทีมตากล้องต้องอยู่ในน้ำประมาณแปดเก้าชั่วโมงเลยครับผม
อืม
คือดำอยู่ในน้ำเลยก็รู้สึกว่าก็ตื่นเต้นอยากให้ทุกคนได้ได้ดูแล้วครับ
อ่านอกจากซีรีส์ไปแล้วผลงานเพลงด้วยก็แบบเพิ่งปล่อยไปเลยพี่มิวยังไงบ้าง
<laughs> ผลงานเพลงก็เพิ่งมีมีเพลงประกอบละครกับทางช่องวันไปครับผมเพลง Our Time ครับประกอบละครเรื่องเวลากามเทพก็เหมือนเนี่ยเหมือนวันนี้จะเป็นตอนจบแล้วก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากเพลง Our Time ด้วยแต่ส่วนซิงเกิลของผมเองเนี่ยก็น่าจะปล่อยเร็วๆนี้แล้วค่อนข้าง late มาสักพักหนึ่งแล้วครับผม
หลายคนแบบคาดหวังแบบเซอร์พงเซอร์ไพรส์คนที่จะมา feat มาร่วมงานกับพี่มิวจะเป็นใครอะไรประมาณไหนเออแบบ
ใครนะครับ
featuring ด้วยเออมาร่วมงานเพลง
อ๋อสำหรับซิงเกิลใหม่ใช่ไหมครับผมก็ก็ต่างชาติเหมือนเดิมแหละแต่ว่า
อ่าซิงเกิลใหม่ ไม่หน่อยเป็นชาติไหน
ไม่หน่อยเหรอเป็นประเทศไหนก็ ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลแล้วกัน <laughs>
อ๋อ เอเชีย
ผู้ชายผู้หญิงเหรอผมไม่ได้แล้วกันครับต้องรอติดตามได้ไหมครับ
อ๋อ
เดี๋ยวใกล้เดี๋ยวใกล้ได้บอกแล้วเดี๋ยวใกล้ได้บอกแล้วทุกคน
เออ ก็คือแนวเพลงก็จะเป็นประมาณไหนเป็น อะไรยังไง
อยากให้ครอบคลุมถึงซัมเมอร์ครับก็เลยแบบกะว่าจะปล่อยช่วงประมาณนี้แหละเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเริ่มเป็นซัมเมอร์ของ global แล้ว
อืม
ก็เนี่ยช่วงเดือนมิถุนากรกฎาอะไรพวกนี้
อ่ะให้ฝากติดตามผลงานของพี่มิวหน่อยครับ
ครับผมก็ขอฝากติดตามนะครับผมซีรีส์ The Ocean Eyes ครับทุกคนตั้งใจมากๆเลยทั้งตัวทีม production ทีมนักแสดงทุกๆคนเลยครับผมแล้วก็ฝากซิงเกิลใหม่ด้วยแล้วกันที่กำลังจะปล่อยเร็วๆนี้ครับผมเกี่ยวกับซัมเมอร์ก็ฝากติดตามด้วยครับแล้วก็มีซิงเกิลประกอบละครชื่อ Our Time ครับเพลงประกอบละครเรื่องเวลากามเทพก็ฝากติดตามด้วยครับผม
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณครับ ได้ครับ
อืม